สวัสดีครับ วันนี้ ผมอยู่ หน้าเขต สำนักงานเขตลาดกระบังใต้ ทาง ที่จะเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับกำลังจะเดินทางไปรับผู้โดยสารในสนามบิน สุวรรณภูมิ นะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นสำนักงาน ตำรวจ สถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังนะครับ นี่ตำรวจกำลัง เป็นด่านตรวจ รถผ่านไปผ่านมา แล้วก็ มีสะพานข้ามคลอง ที่คลองที่หนึ่งและคลองที่สอง ข้างหน้าก็จะเป็นสะพาน กำลังสร้างนานแล้วครับแต่ยังไม่เสร็จสักที นะครับ สะพานมหาประลัย ครับเนี่ยตรงนี้ที่ คนขึ้นมา เมื่อคืนที่ผ่านมาหลายวันแล้วครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปหล่นลงตรงนู้น เหลือไหมครับจะเหลือไหมครับ เพราะความสะเพร่าของใครก็ไม่รู้ นะครับ การ วางแบบวางแผนวาง อะไรหลายๆอย่าง ไม่มีแผนที่ดี ไม่มีแผนรองรับที่ดี ก็เกิด โศกนาฏกรรมเกิดขึ้น นะครับ ครั้งก่อนก็เป็นสะพานถล่ม อยู่ตรงหน้า ด้านเยื้องๆกับ โลตัสด้านโน้น ครับ ด้านทาง ขาเข้า มาทางวงแหวนนะครับ นี่มันหล่นตรงนี้นะครับมันหล่นตรงนี้ เนาะ จะเหลือไหมครับหล่นลงมาขับรถ นี่เป็นกลางคืนนะถ้าเป็นวันวุ่นกันเลย นี่ผมก็จะ เข้า <coughs> ซ้ายไปขวาไปนี่ก็เข้าสนามบินครับ ติดไฟแดงอยู่ สร้างนานแล้วนะครับเนี่ยสะพานนี้สร้างนานมาก นึกว่าสะพาน ที่ใหญ่โตมโหฬารน่ะสร้างหลายๆปีอ่ะ แต่ถ้าเป็นบริษัทที่เขา มีแผนงานมี บุคลากรมีวิศวกรดีๆโอ้เสร็จแต่ตั้งนานแล้ว อันนี้บริษัทอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบ ชื่อบริษัท ครับ ทางเหนือก็น้ำท่วม น้ำท่วม นะครับ หนักมาก ตอนนี้ก็ หายอีสานก็ท่วมครับ แถวขอนแก่น แวงใหญ่ คอนฉิม ก็ท่วมแต่ไม่ท่วมหนัก ท่วมพอประมาณ รู้สึกได้ยินข่าวว่าแห้งแล้วแหละ <coughs> แต่นี่ก็ที่เข้าสนามบินนะพี่น้องเอ้ยเข้าสนามบิน เราเป็นหน่วยบริการ ขับรถส่งคน ครับ เราไม่มีความรู้ก็ไม่มีความรู้แค่หางอึ่ง ครับ ความรู้ก็หางอึ่ง ขวานี้ก็จะตรงเข้าไปนู่น เข้าด้านหน้า ถ้าตรงไปก็จะไปเลี้ยวขวา ก็จะไปเข้า ขวานู่น แล้วก็ขวาอีกที แล้วก็ซ้ายเข้าลานจอด สนามสุวรรณภูมินี่ใหญ่มากครับ ตรงนี้เป็นเผื่อไว้จะได้ทำกว้างขวาง พื้นที่กว้างมาก เอาไว้จะได้ทำอย่างอื่นเผื่อ ก็มีเรดาร์อยู่สองสามต้น นู้นก็จะเป็นเสาสูง หอคอยที่สามารถมองเห็นไปได้รอบทิศทางนะครับ นู้นเสาทางนู้นนะครับ เป็นเสาด้านนู้น นู้นเสาหอคอยสั่งการด้วยคลื่นแม่เหล็ก คลื่นดิจิตอล จับด้วยไอทีครับ รถพวกนี้ก็จะเป็นรถการท่าทั้งนั้น การบิน <coughs> ติดไฟแดงเฮลิพอร์ต แยกเฮลิพอร์ต อากาศดี วันนี้อากาศดี แดดแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีเมฆบางๆ เครื่องบินก็ลงเรื่อยๆ อ้าว สัญญาณไฟทำไมนานจังวันนี้ ซ้าย เดี๋ยวแล้ว ของเราไปทางขวา วนเข้าสนาม ลานจอดแล้ว น่าจะเป็นเครื่องบินรอขายครับ วนซ้ายวนขวา ซ้าย ลานจอดตามเคย ถึงที่หมายแล้วครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้จากอยู่ไสนอ ให้เฮงๆ รวยๆ วันนี้ วันนี้วันดี โชคดีนะครับ สวัสดีครับ